สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้สโนจะมารีวิวนะคะ สเปรย์สมุนไพรนะคะที่ นี่ป้องกัน ตัวไรฝุ่นที่อยู่ในห้องนอนของเรานะคะ อยู่ที่นอน อยู่ผ้าม่าน อยู่หมอน อยู่ที่ตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาในห้องสโนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน มันก็จะเป็นตัวห่อฝุ่นเนาะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้ป๊าป๊าทำความสะอาดห้องทั้งหมดเลย แล้วก็ฉีดสเปรย์ตัวนี้สีเขียว เค โอ ไม นะคะ ทั่วบริเวณห้องฉีดที่นอนฉีดหมดทุกที่นะคะ เพื่อกำจัดตัวไรฝุ่น เพราะว่าเราสองคนแม่ลูกคุณป๊าป๊าด้วยก็แพ้เหมือนกันแพ้ฝุ่น ฉะนั้นเราก็เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กัน ดีมากๆ คุณแม่บอกเลย อ่ะ ของดีบอกต่อโอเคปะ อ่า คุณแม่แพ้มากๆ วันหนึ่งคุณแม่เลยไปหาคุณหมอ แล้วก็คือคุณแม่ไปหาคุณหมอบ่อยมาก ใช้ประกันคุ้มมากเป็น โอ พี ดี ก็ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่า เออแพ้ขนาดเนี้ยก็ลองทำ skin test ดู ก็เลยไปทำ skin test ที่แขนดู skin test ที่แขน มีเชื้อ เชื้อจากตัวพวก แมลงสาบ หญ้า ไรฝุ่น ฝุ่นทั่วไป หมาแมว แล้วก็อะไรปะปะ เชื้อรานะ อะไรพวกเนี้ยประมาณแปดตัวเนี่ยแหละ เทสบนแขนคุณแม่เป็นจุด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 ไว้ เขาก็ เอาไม้บรรทัดมาขึง แล้วก็ทำอย่างละนิ้ว นิ้ว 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 แล้วก็หยดตัวสารที่คุณแม่พูดไปทั้งหมดอะ แปดจุดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเขาเอาปลายเข็มอะปลายเข็มอะสะกิด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วปรากฏว่าถ้าแพ้มันจะขึ้นเป็นเหมือนแบบ ตุ่มแบบคันๆน่ะเหมือนยุงกัดอะปรากฏว่ามันขึ้นเยอะมาก ตัวไรฝุ่นของคุณแม่ คุณแม่แพ้แบบรุนแรงมากๆ <laughs> แพ้มากไปปะ จริงๆ แล้วตัวสโนว์เองก็แพ้เหมือนกัน เพราะว่าชอบมีผื่นมีอะไรขึ้นตามตัวเนี่ยนะ พอรู้แล้วก็ไม่มีวิธีรักษาหรอกก็คือมันมีวิธีรักษาแต่มันแบบ อลังการต้องฉีดยาสามสิบสองเข็มแล้วประมาณเนาะเราก็เลยไม่ทำเราก็เลยเลี่ยงเอาโดยหาแบบผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะคะ ที่จะกำจัดไรฝุ่นเพราะว่าคุณแม่แพ้ไรฝุ่นเป็นอันดับหนึ่งเลยคือผื่นใหญ่มากคุณหมอยังงงเลยว่าแบบทำไมมันใหญ่ได้ขนาดนี้นะ เราก็เลยไปหาวิธีว่าเราจะหลีกเลี่ยงยังไงคุณแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าให้ไป หลีกเลี่ยงเอาแล้วกันก็คือให้หาพวก ผ้าปูที่นอนที่กันไรฝุ่นน่ะเออผ้าคลุมปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อไอตัวผ้าคลุมปลอกหมอนที่เป็นของศิริราชอะ แพงจริงแต่มันก็คงดีแหละก็คือนอนแล้วไม่จามแล้วอะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะโชว์กันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ใช้ได้เป็นสามปีนะ
แต่มันมีอายุการใช้งานเนาะป๊าป๊า
ใช่
อ่ะตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะให้ท่านผู้ชมดู เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งเฉพาะปลอกหมอนเลยนะราคาประมาณแปดร้อยเก้าสิบคุณแม่ซื้อมาสองอันใช้กับสโนว์ ก็พันเท่าไหร่แล้วแปดร้อยเก้าสิบคูณสองเป็นเท่าไหร่ละป๊า
หก
พันหก
เจ็ด
ประมาณพันหกพันเจ็ดอะอะแล้วก็ไปซื้อหมอนข้าง นี่หมอนข้างมาอีก ก็อีกประมาณเจ็ดแปดร้อยแล้วอะวันนั้นอะโดนไปสองพันกว่าบาทนะประมาณเนาะ นี่เดี๋ยวแม่จะให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวป๊าป๊าเขาจะฉีด ไอ้นี่อยู่แล้ว แล้วป๊าป๊าก็ไปถอยเครื่องดูดฝุ่นมาของเสี่ยวมี่ อันนี้ก็ดูดทรงพลังมากนี่ยี่ห้อนี้เห็นนะ แต่อันนี้คุณแม่ซื้อมาแค่อันเดียวเพราะว่าสโนไม่ได้กอดหมอนข้างสโนกอดชิคเก้นตุ๊กตาคู่ใจของเขานะจ๊ะซึ่งตุ๊กตาคู่ใจของเขาเนี่ยก็เอา เนี่ยแหละเดี๋ยวเอาสเปรย์เนี่ยนะได้อีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นสเปรย์สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นซึ่งมันไม่อันตรายนะจ๊ะทำจากสมุนไพรเนาะ เดี๋ยวเราอ่ะฉีดทั่วไปหมดเลยได้หมดเลย ที่พูดมาทั้งที่นอนตุ๊กตาฉีดให้หมดนะจ๊ะ พร้อมทั้งเดี๋ยวก็เอา ไอ้เครื่องดูดไรฝุ่นก็ดูดไปด้วย เดี๋ยวแต่ว่าเรื่องทำความสะอาดนี่ต้องยกให้ป๊าป๊าเพราะว่าเราเป็นคนบอบบางเราจะมีหน้าที่ยืนดูเฉยๆ ใช่ปะป๊าป๊า ป๊าก็ชินแล้วอ่ะเห็นนะ นะจ๊ะประมาณนี้อ่ะทำอะไรล่ะก็จะต้องทำความสะอาดห้องไงไม่รู้เรื่องหรือยังไง อ่าดูดิ แล้วดูดิห้องอ่ะสโนอ่ะ เขาเทของเล่นทุกวันคุณแม่เก็บไม่ไหวดูดิดูดิดูดิ ใช่ไหมเทแบบของเล่นทั้งห้องก็เป็นของเล่นซะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อย
<laughs> ป๊าทำความสะอาดห้องสโนไม่ต้องไปยุ่งกับป๊าหรอก เฮ้ยสโน เดี๋ยวให้ป๊าป๊าดูดฝุ่นรอบนึงก่อนเพราะว่าต้องใช้ เครื่องดูดไรฝุ่นอ่ะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่คุณแม่บอกอ่ะ ดูดยังไงวิธีใช้ใช้ไง ไอ้เดี๋ยวนี้อันนี้คุณแม่จะ ให้ป๊าป๊ารีวิวให้ดู มันประกอบยังไงก่อนดีกว่าป๊าป๊าเอาเอาขั้นขั้นตอนแรกขั้นตอนเราประกอบก่อนขั้นตอนประกอบประกอบไง ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเครื่องเนี้ย ทำไงทำไง
ฝา
ฝาตัวไหน
กรอง
อ๋อตัวกรอง
ใส่เข้าไป
แล้วคุณแม่เหมือนตรงนี้มันถอดได้ด้วย
ได้ได้นี่เป็นตัว กรองฝุ่นอีกทีหนึ่ง
เออใส่ใส่ปึ๊กเข้าไปใช่ไหม
อืม อันนี้เขาให้แม่สองอันมาซัก ซักได้
หรอ
ใช้เสร็จ ก็ปิดฝาเข้าไป
หมุนเหมือนไอ้นี่เลยอะเครื่องปั่นนะ
หนึ่ง ใช่ใช่
อ่ะเครื่องปั่นเสร็จแล้วทำไงต่อ
แล้วก็เสียบตรงนี้เสียบข้างหน้าก่อนมันมีล็อกมันพอดีเข้าไปล็อกปุ๊บ
อ่าอ่า
แล้วก็เปิด
โอเค รีวิวการทำความสะอาดห้องนะ เออ วันนี้แล้วสโน จะช่วยป๊าป๊าทำอะไรคะ ช่วยนั่งกินขนมรอใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสโน bye bye ให้กล้องหน่อยได้ไหมคะ สโนให้กำลังใจ <laughs> สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจนะป๊าป๊า เป็นไงป๊าป๊าหายเหนื่อยดิสโนนั่งให้กำลังใจอยู่
จ้า
เนี่ยคุณแม่ก็กันทุกวิถีทางนะคะ เอา ไอตัวเนี่ยพลาสติกกันไรฝุ่นเนี่ยหนึ่งรอบ แล้วก็ไอตัวกันสกปรกค่ะหนึ่งรอบ กว่าจะถึงตัวที่นอนนะคะ ที่นอนน่าอายจังเลยเหลืองๆเป็นดวง มันมาจากฉี่สโนหรือว่าน้ำลายคุณแม่เนี่ย อันนี้ที่นอนตั้งแต่เราแต่งงานเนาะประมาณกี่ปีละ ห้าปีได้ไหม
เดี๋ยวเอานี่ไว้แล้วคุมอีกทีนึง
อืมสี่ห้าปี ก็เดี๋ยวป๊าป๊าดูดข้างในนี้ก่อนสิ โอเค อ่ะ นั่งทำนะมาอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ป๊าอยู่กันประมาณกี่อาทิตย์นะคะสองอาทิตย์แล้วป๊าทำความสะอาดบ่อยประมาณสองครั้งว่าลูกกับแม่แพ้หนักมาก ไอ้ฝุ่นมันก็ขึ้นมาตรงนี้เหรอคะคนเขาไม่เท่าไหร่ป๊ารวมเหรออ๋อตรงนี้ เออ นี่ แล้วไหนไม่เห็นมีฝุ่นเลยอะป๊าป๊า มองเห็นอะยัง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 ไม่ค่อยเยอะแต่มี ให้เราดูชิคกี้พายได้ปะในสกินนี่ฝุ่นเยอะปะ ขอให้เครื่องมาคือเราตั้งให้เครื่องนอกมาดูดมาแล้วประมาณไปเครื่องไปเอง ไม่ถึงแต่ละก็แล้วประมาณพันสองพันนี่แหละ ป๊าป๊าเขาดูดอันนี้คือที่สาธิตว่าป๊าป๊าเขาดูดทุกสองอาทิตย์อยู่แล้วนะจ๊ะ เนี่ยเห็นนะอุ้ยพบว่ามีฝุ่นดูดิปกติมันจะจะเป็นแกนสีแดงอะเมื่อกี้อ่ะแล้วเนี่ยฝุ่นหุ้มแกนไปแล้วอะเนี่ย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 ถ้าสมมติคุณแม่เปิดมาแล้วก็ซูดเข้าไปทีนึงเป็นไงป๊าป๊า
อ๋อ
<laughs> ตายแน่เลยฉันอะ เนี่ยป๊าก็ดูดนี้อีกทีนึงเป็นไง อ๋อธโนป๊าป๊าสุดยอดไหมไหนทำสุดยอดไงสุดยอดป๊าสุดยอดไปเลย ดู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  ป๊าดูแบบนี้เฮ้ยเราก็กินให้มาป๊าได้เออนะอร่อย เลย ไหน โอ้ได้เยอะจริงๆด้วยอ่ะดูดิดูดิมีเป็นใยเหมือนอะไรหรือป่ะเหมือนไอเนี่ยป๊าป๊าไอ สายไหมอ่ะสายไหมขนมหวานอ่ะเนี่ย ดูดิดูดิขนมสายไหมอ่ะนึกออกปะเนี่ย โอเคหลังจากที่ป๊าป๊าดูดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้ เค โอ ไม ฉีดสโนมาทางนี้ก่อนสโนมาทางให้เอาแม่ก่อนป๊าฉีดฉีดเข้าไปที่ที่นอนเลยนะ มันเป็นสมุนไพร อืมอ่ะสโนขยับมา นี่นี่นี่ป๊าป๊าโชว์กล่องโชว์โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิโชว์ ไม่เห็นไม่เห็น อ๋อโอเค เค โอ ไม นะคะ ไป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  เดี๋ยวจะไปไม่ได้ลูกโอเคใช่ไหมเสร็จแล้วสโนว์ก็เสร็จแล้วป๊าก็เอาผ้าปูที่นอนมาคลุมเหมือนอะไรนะป๊าป๊า อ่ะโอเคแล้วทิ้งไว้มาสองชั่วโมงนะคะเดี๋ยวก็มาใช้งานกันที่นอนไป พี่แค่อยู่นี่ลูก เรียบร้อยเปลี่ยนผ้าม่านด้วย ได้ไหมได้ไหม ถ้าไม่ใช่หรอกถ้าไม่เอาราวผ้าม่านตกลงมา พังหมด นี่แบบมือวางอันดับหนึ่งของการปูผ้านะคะเดี๋ยวโยนเหรียญลงไปเด้ง เหรียญเด้งเลยนะคะเพราะว่าตึงมากเอาไว้ตึงกว่านี้ต้องตึงกว่านี้ตึงให้สมกับที่คุยไว้โอ้ นี่มาดูด้วย แค่ป้าฉีดแล้วนะป้าดูทำให้ทีนึง ที่แค่ต้องดูข้างล่าง สบายดูมาก มีคนนะช่วยโอ้โหป้า เลยอะ ข้างล่างตรงไหนอ่ะ โอ้โหดูดิมันใส่ใหม่เลยต้องใส่ใหม่พูดมาเลยนะเนี่ยก็มีกี่บาทวะ สะอาดแล้วจ้าพี่อ่านหนังสือสนุกของเล่นโอ้เป๊ะเป๊ะ ต่อไปกำลังดูต่อดูชิคเก้นคู่ใจ บอกว่ามีนะที่ทำงานสูงแม่แม่ทุกอย่างครับทางแล้วเป็นไง อายุ นี่ผลิตภัณฑ์อาชีพเรียบร้อยแล้วค่ะ ป๊าป๊าเรา ตึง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  ตึงที่สุดตึงนะ แทนแทนแทนป๊าป๊าเก็บห้องให้สโนว์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สะอาดไหมคะ สะอาดได้กี่นาทีคะ หนึ่งสองสามสี่ห้านาทีประมาณนี้แหละใช่ไหมคะ เดี๋ยวสโนว์ก็จะเตรียมรื้อแล้วโอเควันนี้สโนว์ลาไปก่อนนะคะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วบ๊ายบายจุ๊บด้วย <laughs> อ่ะถือไว้ โอเค นี่อย่าลืมนะตัวนี้นะตัวนี้นะกำจัดไรฝุ่นนะบ๊ายบาย